รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเจอเจอกันแล้วครับผม สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับทุกๆคนเข้าสู่พื้นที่ของการศึกษา เพราะนี่คือรายการเดียวที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีกับ แอดมิชชั่น ออน แอร์ ครับ มาพบกับพี่นัทในช่วงนัดแนวแนะน้องนะครับ เพราะว่าพี่นัทเขามีวิธีการที่จะทำให้เรารู้จักสมองจัดระเบียบจำเรียบทุกเรื่อง เป็นไง น่าสนใจใช่ไหมครับ ห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ แต่ห้ามพลาดเหมือนกันสำหรับข่าวดีๆทางการศึกษา ใกล้จะสิ้นปีกันแล้ว มีเรื่องราวอะไรให้น่าติดตามกันบ้าง ไปดูกันเลยแอดขับขยับข่าวช่วงนี้นะครับ มีข่าวดีสำหรับน้องๆที่เรียนดีมาฝากกันครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เขาเปิดรับตรงนะครับหลายคณะด้วยกัน ในโครงการร่วมพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เก่งดีมีสุขครับจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คนครับ คุณสมบัตินะครับน้องๆจะต้องเป็นน้องๆชั้นม หก จากทั่วประเทศเลยจังหวัดไหนก็ได้ จี แพ็ก นะครับ สามจุดห้า ขึ้นไป และต้องอยู่ในลำดับที่ หนึ่ง ถึง ห้า นะครับของแผนการเรียนในแต่ละโรงเรียน โอ้โห ต้องเรียนเก่งมากเนาะ นอกจากนั้นนะครับต้องมีการกำหนดแผนการเรียนตามที่สาขาวิชากำหนดด้วย ยังไงก็ศึกษาดูให้ดีนะครับ การคัดเลือกมีเพียงแค่สอบสัมภาษณ์เท่านั้นครับ เปิดรับสมัครครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ entry dot w u dot a c dot t h นะครับช่วงหน้าครับ ใครที่ยังสมองอื่นๆ จะปีใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าจะวางแผนชีวิต แล้วก็วางแผนการอ่านหนังสืออย่างไร ติดตามได้กับพี่นัทในช่วงนัดแนวแนะน้องครับ มาเจอกับพี่นัทกันดีกว่าในช่วงนัดแนวแนะน้อง สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีค่ะน้องก้าวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
พี่นัทครับช่วงนี้นี่มันโอ้โหปวดหัว แล้วก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตไม่เป็นระเบียบ
ค่ะ
จัดการอะไรลำดับอะไรก็ไม่ได้ไปซะหมดเลยพี่
อ่ะ นี่คือปัญหานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการเรื่องนี้กัน แล้วก็ทิ้งปัญหาที่พี่ก้าวว่าเนี่ยเอาไว้ที่ปีเก่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวปีใหม่จะถึงแล้วอีกไม่กี่วันนะคะนำวิธีการนี้ไปใช้ดู
เอ อ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการรู้จักสมองจัดระเบียบจำเรียบทุกเรื่อง
ดีเลยพี่
มีปัญหาเรื่องความจำป่ะ
มีปัญหามากสุดๆเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ละนี่พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อพี่แอล
เห็นนะ เห็นนะปัญหามีตลอดเลย
พี่นัทพี่นัทแม่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
น้องน้อง น้องก้อยความจำมีปัญหานะ
น้องก้าว
น้องก้าวเราสองคนมาจัดระเบียบกันดีกว่านะคะ
ครับผม
เริ่มเรื่องแรกละกันเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าพี่ว่าคนทั้งโลกก็คิดเหมือนกันนั่นคือสมองเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดนะคะในการเรียนให้ประสบความสำเร็จเพราะเราต้องใช้มันในการทำความเข้าใจ
ครับ อืม ครับผม อืม
จำ คิดวิเคราะห์
โอ้โห
คำนวณ
แยกแยะทุกเรื่อง
สารพัดอย่างหน้าที่หลักๆเป็นหน้าที่การทำงานของสมองดังนั้นค่ะเราจึงจำเป็นจะต้องรู้จักการทำงานของสมองก่อนจึงจะใช้งานมันได้สมองทำงานยังไงสมองคนเราเนี่ยนะคะมันเรียนรู้โดยผ่านประสาทสัมผัส
ครับ ประสาทสัมผัส
ใช่มันต้องอาศัยประสาทสัมผัสนะคะจับ ดม
อ่า
อ่ามองนะคะหรือว่าจะเป็นคิดทุกประสาทสัมผัสในร่างกาย
ลิ้มรสอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะอย่างอาหารมาอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าอร่อยไหมก็ดม
<laughs> อันอันนั้นสำหรับน้องหมาพี่ของเราก็กินดีกว่า
อ๋อเหรอ อ่ะเราเราเราทานเข้าไปแล้วอืมอร่อยอ่ะมันต้องมีนะคะสมองไม่ต้องอาศัยประสาทสัมผัสเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำการตีความ
อ่าครับผม อื
อร่อยนะเผ็ดนะ
ม ครับ
หลังจากนั้นมันจะคัดเลือกข้อมูลที่มีความสำคัญเก็บไว้ นี่อัตโนมัติเลยนะอันไหนไม่สำคัญมันก็จะเคลียร์ออก
อ๋อ delete ทิ้งฟิชไปเลยเหรอ
ถูกต้องอย่างเมื่อกี้เรียกว่าน้องก้อยอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนน้องก้าวไม่ได้สำคัญ
อ๋อ
โอ้ล้อเล่นล้อเล่นโอ้
<laughs> โอ้โห ปิดรายการไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ล้อเล่นล้อเล่นเออมันก็จะแบบ
อ่ะครับ
delete ส่วนที่ไม่สำคัญไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าสมองเนี่ยนะคะมันจะต้องมีการตีความแล้วก็คัดเลือกข้อมูลที่สำคัญเก็บไว้เพื่ออะไรคะเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่มันฉลาดนะมันไม่ได้ลบทุกอย่างทิ้งนะ
อืม อืม ครับ
มันรู้จักที่จะเก็บเพื่อรอวันนำมาใช้ใหม่ด้วยดังนั้นคำว่ารอวันนำมาใช้ใหม่เนี่ยมันจึงถูกเก็บเอาไว้ในระบบความจำ
อืม
ซึ่งสมองเราเนี่ยมีทั้งระบบความจำระยะสั้นและระยะยาวทั่วๆไปเนี่ยเราใช้ความจำระยะสั้น
ครับ อ๋อ ครับ
อ่านหนังสือแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรมากจำหนังจำละครจำชื่อนู่นชื่อนี่เราใช้ระยะสั้น
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ความจำระยะยาว
ครับ
วิธีการคือเราต้องใช้บ่อย
อืม
เพื่อให้เกิดการจดจำเพราะว่าข้อมูลที่ผ่านการใช้บ่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่สื่อสารกับสมองว่าเฮ้ยสมองนั่นสำคัญนั่นมันสำคัญ
อันนั้นมัน
มันสำคัญมากๆใช่
<laughs> มันสำคัญ เหมือนเราท่องสูตรคูณตอนเด็กๆใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องทำซ้ำๆนะคะเพื่อให้สมองมันแบบเฮ้สมองเฮ้สมองเหมือนเรียกสมองตลอดเวลาอย่างเงี้ยเข้าใจว่า
เออ <laughs> ไม่ชอบชื่อสมองเลยอะสมองสมองอะ
เฮ้สมองเออมันสำคัญมันสำคัญสมองมันก็จะบอกอ๋อสมองต้องจำนี่สมองต้องจำ
อ่า ไม่อยากจำแล้วนะ
สมองก็จะจำเอาไว้ถูกไหมเอออันนี้มันก็จะ
ครับ
แล้วชีวิตประจำวันของเราพี่ก้าวมันมีสิ่งต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามามากมาย
อืม ใช่เยอะแยะไปหมดอะ
เราอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงเสพสื่อยิ่งทุกวันนี้เปิดโซเชียลมีเดียโอ้โหมันทะลักทะล้นเข้ามาเลย
ครับ
นี่คือปัญหาคือพอมันเข้ามาเยอะเกินไปเนี่ยนะคะสมองจะเลือกจำอย่างไร
เออ
อันไหนที่จะแบบเฮ้สมองอันนี้ไม่ต้องเฮ้สมองปล่อยมันผ่านไปนะคะวิธีการแบบนี้คือจิตใจจะต้องช่วยให้ความหมายกับสมองด้วย
<laughs> อ๋อนี่จิตใจต้องมาช่วยสมองด้วย
ช่วยละเพราะว่าพี่ก้าวคิดดูนะทุกๆอย่างมันเข้ามาหมดเนี่ยอันไหนไม่สำคัญอ่ะมันก็จะได้ออกไป
ครับ
ดังนั้นถ้าน้องอ่านหนังสือโดยจิตใจไม่ให้ความหมาย
เออ
น้องจะไม่สามารถสื่อสารกับสมองได้ว่าเฮ้สมองนั้นมันสำคัญ
เออ
พอพอมันไม่ให้มันสำคัญเนี่ยสมองมันจะไม่จำละ
ครับ
แล้วคุณอ่านหนังสือเยอะแค่ไหนก็ตามมันจะไม่ถูกตั้งโปรแกรมว่านี่คือการให้ความหมายพอไม่ให้ความหมายระบบความจำจึงไม่ทำงาน
อ่า อ
หรือทำงานก็เป็นเพียงแค่ความจำในระยะสั้นไม่เพียงพอต่อการนำไปสอบเพราะว่าคุณต้องใช้ข้อมูลตั้งแต่ม
ื ม ครับ
สี่ มห้าแล้วก็ม
ใช่
หก ถ้าระยะสั้นไม่พอนะคะดังนั้นค่ะคุณจะต้องอ่านเพื่อกระตุ้นให้สมองจดจำและสิ่งที่จะช่วยให้สมองจดจำได้ดีนั่นคือ
คือ
หลักการจัดระเบียบสมองซึ่ง
อืม
พรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้
อ้าว <laughs> โอ้โหตั้งใจฟังมาอย่างดี
เวลามันหมดแล้ว วันนี้สรุปสั้นๆคือให้รู้จักหลักการทำงานของสมอง
ครับ
ว่ามันต้องสัมผัสตีความแล้วก็เลือกสิ่งที่มีความหมายมาจดจำ
อืม ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดระเบียบสมองกันลองฟังดูแล้วไปคุยกับสมองของคุณตามแนวของนัดในการแนะน้องค่ะ
แน่นอน Hey สมอง Hey สมอง
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่นัท
ค่ะยินดีค่ะ
น้องๆครับเตรียมสมองแล้วก็เตรียมจิตใจมาให้ดีพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันต่อนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับแต่อย่างที่บอกว่าเราเจอกันทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์
เก่งมากแต่เกือบไม่ได้
<laughs> เกือบลืม
นะครับน้องๆ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ